ามลาวเนาะ ลาวพูดถึงว่าวัน
จ้า
วันไหนวัน
วันจันทร์
วันจันทร์เออวันจันทร์ก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
จันทร์ครับ
จ้า
เลขคุ้มเพื่อเก่าบ่ครับหลวงพี่
แมน เลขขอคือเก่า
เลขภูมิ
สองหนึ่ง
โอ้ยอย่าเอา
เอาไปใกล้ๆยังไม่ได้ยินเสียงเขียน ฟังเขียนเอากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยฟังเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลข
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการค่ะหลวงพี่
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
นมัสการครับ
มาตามลาวเนาะ ลาวพูดถึงว่าวัน
จ้า
วันไหนวัน
วันจันทร์
วันจันทร์เออวันจันทร์ก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
จันทร์ครับ
จ้า
ต่างบ่แปดศูนย์หกเนาะ มันแปดเอียงกว่าสามสามแปดศูนย์
มัน มันห้าศูนย์หก
หก มันหกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้ากับศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
จ้า
หลวงพี่
แปดมันไปอยู่หน้า
มันออกตัวกลับ
นิมนต์เขียนเลยครับ
ลาวเออ ส่วนรัฐบาลพุ่นละหลังวันพระ ผู้เพิ่นบ่ได้กลับ
วันพระ
ลืมเอานั่นบ่เอา
หัวให้วันหนึ่งโอ้ยพลาด
กุญแจรถมัน
เก้าศูนย์
วันที่ วันที่เท่าใดก่อนล่ะ
อันลงมันล็อกไว้ได้รถ
วันที่สี่
วันที่สี่
สี่นะครับวันนี้
ที่
ลืมแฟ้ม
สี่กยหกเจ็ดเออ มันก็ต้องมีหนึ่งสองหกนำเนาะ
เลขคุ้มเพื่อเก่าบ่ครับหลวงพี่
แมน เลขขอคือเก่า
เลขภูมิ
สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกสอง หกหนึ่ง ส่วนนั้นสองตัวนั้น สี่สามเด้อสามสองตัว ลูกกลับหัวกลับหัว
เน้นนั้นหลวงพี่
ออกสีแดง ขีดนี้
สี่สามเด้อ สี่สามกับเก้าสองครับ
เอาถ้าเขียนให้
สองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองหกสอง
ครับเหมือนจุนี่เนาะ
หกหนึ่ง
ครับ ครบแล้ว
สามสี่
แม่นส่วนสองตัวที่ว่าขอได้นั่นหนึ่งสองเก้า กับสี่สาม
อืม
หนึ่งสองเก้ากับสี่สามแต่ลูกเลขกลับ กลับกลับหัวหนึ่งสองเลขกลับให้เป็นหนึ่งสองหกนำ เพราะว่าเก้ากับหกมันมักมักเป็น มันมักเป็น ก็มีสองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสอง หกสองหกหนึ่งสี่สาม นั่นน่ะ เล่ามือแรง เออ
เล่าตอนเย็นดูหัวข้อวันที่สี่กันยาเนาะค่ะ
แมน แมน ลาว
ตัวเน้นเก้าสองครับ
แมนเก้าสองกับสี่สาม
สองคู่นะครับ ตัวเน้น
แมนเก้าสองกับสี่สามตัวเน้น แต่ว่ามันก็บ่หลายคู่ดอกพูดถึง พูดถึงลูกตัดออกมาในเลขสามตัวนั่นนะตัดตัดออกมาให้ เล่า เห็นบ่ล่ะแม่ทางคุณ
จ้าจังค่อยเบิ่ง
แต่ว่าก็ให้ระวังเนาะค่ะคำนี้เก้ากับหกนี่
แม่น
มันต้องคำนี้หกต้องอวยเป็นเก้าคำนี้เก้าก็ต้องอวย
ครับ
สิบนาทีบ่
เป็นหก
ครับ
เนาะ
แค่แค่นั้น
ค่ะ
มีแค่เก้ากับหก แต่ว่ารัฐบาลลูกมันลืมอวยหัวให้ว่ามันเขียนลงให้อยู่ เก้าศูนย์ นึกว่ากลับหัวให้หกศูนย์อยู่ เพราะว่าลูกจะย้ำอยู่ตลอดละเก้ากับหกตัวเดียวกัน
แต่เพิ่นลืมติ
เออ แม่แต่มันลืม
นิมนต์เขียนให้นะครับ
แต่มันลืมเขียน
อืม โอ้ยอย่าเอา
เอาไปใกล้ๆยังได้ยินเสียงเขียน ฟังเขียนเอากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวคอยฟังเดี๋ยวคอยเบิ่งตัวเลข วันจันทร์ที่ผ่านมาศูนย์หก
หนึ่ง
เต็มเต็ม
เก้าหนึ่ง เก้าสอง หก สอง หกหนึ่ง สี่สาม
ขอได้หนึ่งสองเก้าทีครับ
ครับลูกเลขกลับหัวให้เป็นหนึ่งสองหกน้ำ
ครับ
หนึ่งสองเก้ากับสี่สามเลข หนึ่งสองเก้ากับสี่สาม บ่หลายตัวดอกเนาะ
นะท่านผู้ชมเบิ่งเอากระดาษมันหลายแผ่นซื้อได้ครับ ตัวเลขมีชุดเดียวนะครับ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน เอาเห็นบ่
ครับครับเป็นโอเค
พ่อก็เว้าในแม่คือเงียบแต่ <laughs>
ตัวเลขที่หลวงพี่ขอได้เป็นตัวใดก็ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองเก้ากับสี่สาม
อันนี้คือตัวเลขที่ขอกับพุ่มเพิ่น
แมนขอเล่ามือแรง
ค่ะ
หรือใครอยากเอาไปซื้อน้อยก็ได้ซื้อน้อยก่อนก็ได้หรือซื้อซื้อบ่ซื้อน้อยจะซื้อแตะเล่าก็ได้
ก็ไปเป็นรายวัน
แมนเป็นรายวัน
ของเมื่อนี้เนาะค่ะวันที่สี่กันยายน
แมน
เนาะค่ะ ไปขอกับพุ่มเพิ่น
ครับขออยู่
เมื่อเช้านี่แมันบ่ค่ะ
แมนขออยู่นี่ล่ะขอกับผู้มัดนี่ล่ะ
ค่ะ
ขอเล่าขอเล่าปูเล่า
ค่ะ เพิ่นก็ให้มา
แมน
สามโต
หนึ่งสองเก้ากับสี่สาม
หลวงพี่ก็เลยมากลับหัวใหายน้ำแมันบ่ค่ะ
แมนเป็นหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกน้ำเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันสำคัญอยู่เก้ากับหกนี่
แล้วก็ตัดสองตัวให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ
แมน
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองหกกะมาตัดเป็นสองตัวออก ก็สิมีหนึ่งสองหนึ่งเก้า
ครับ
สองเก้าสองหกหกหนึ่งแล้วก็สี่สามนั่นก็คือตัวที่พุ่มเพิ่นให้
แมน มาตัดออก
เพิ่นหายจากงวดแล้วหลวงพี่เขาอนุญาตครับ
มือโอ้ยขอสูงวดว่าแต่ว่าช่วงนั้น
ที่มันถูกมาก
ถูกถูกมาอันเขาสามตัวกับเขาอาทิตย์ตอนอาทิตย์ใดอาทิตย์ ว่ามันอาทิตย์นี้อาทิตย์พุ่น มันเขาทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นั้นเขาทั้งสามตัวกับเขา
ครับ
มือที่มันจางหลายมือมันออกสองหาสี่บ่มือ
ครับ
ตรงๆเลยสามตัวคนโยมพรบ่พากันมาเลยเด้ออาทิตย์นั้นบ่พากันมาทั้งอาทิตย์เนาะ
ครับครับโอ้เสียดายเนาะครับ
พายุเข้าฝนตกมายากหลวงพี่
ฝนตกดี
แต่ว่าวันจันทร์วันหนึ่งอะเขาเขา หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หกเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็จะเขามื้อนี้ เออ
มื่อนี้เขาจะได้ครับมื่อนี้
แต่ว่าในใจใจลูกมักมักตัวตัววงไว้นั่นล่ะ
ครับเก้าสองสี่สามนะครับ
แม่น แต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือมักมักแห้งคือสองหนึ่งอยู่นี่ มักคือกันเอาง่ายๆว่ามักทุกตัวนั่นล่ะ <laughs> มักทุกตัว
มักทุกตัวที่ได้เนาะครับ
แต่ว่าสังเกตตัววงกลมเนาะค่ะ
แม่น มักมักหลายมักหลายกว่าหมู่คือเก้าสองกับสี่สาม แต่ถามว่าถ้าถ้าจะอยากให้ซื้ออยากให้ซื้อทุกตัวอยู่ดอกเพราะว่ามันเลข
ค่ะ
เลขหกคู่
ก็บ่หลายเนาะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัดออกมาแล้วเป็นเลขหกคู่
เอาตรงๆตัวใดก็หลวงพี่ถ้าเอาตรงๆครับ
หนึ่งสองเก้าถามว่าสามตัวเล่าเคยเขาบ่เขาเขาดูอยู่สามตัว เขาตรงๆกับเขา
อยู่ภูมินี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นปูเพิ่นมักเล่าอยู่นี่ ไทยบ่ปานใด
เพิ่นเพิ่นไปเที่ยวลาวดู
แม่นเรามักเล่า